สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox อีกแล้วนะครับ ชื่อคลิปก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เป็นของที่ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยครับ ใช้แล้วเยี่ยมนะครับผม นี่เลย เป็น Imilab อี ซี สาม ทู เค นะครับผมสำหรับในกล่องนี้ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลย เหมือนเดิมครับ เราก็จะแกะจากทางที่ไม่มีใบเสร็จนะครับ สักครู่นะครับผม ขอเวลาแกะก่อน นี่นะครับ ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว เอากล่องเก็บไว้นะฮะ นี่พระเอกเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม Imilab อี ซี สาม ทู เค นะครับ คือตัวนี้จะเป็นกล้องสำหรับ outdoor นะครับ เป็นกล้องคล้ายๆกล้องวงจรปิดทั่วๆไปนะครับ รูปทรง นี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่เลยมี Human Tracking ความชัดระดับ ทู เค นะครับ แล้วก็ Night Mode นะครับ แล้วก็มี Smart Silent นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่ครับ มี พี ที แซด View Angle นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Dual เสาสัญญาณคู่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับผม แล้วก็กันน้ำ ไอ พี หกสิบหก นะครับผม กันละอองน้ำได้เลยทีเดียวนะครับ มาดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้างในกันเลย ประกันเหมือนกันนะครับ ประกัน สิบห้า เดือนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้ว วางไว้นะครับ แล้วก็มาดูตัวในกล่องกันนะครับ ขั้นแรกก็เหมือนกันเลยนะครับ Imilab ตัวประกันนะครับ ผมไปถามมาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรนะครับ เพราะทางร้านนะครับ มีฐานข้อมูลที่เราซื้อสินค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีต้องลงทะเบียนอะไรเลยนะครับ ก็อันนี้ อันนี้เรามาดูกันข้างในก่อนดีกว่า ว่าสองชิ้นนี้มีอะไร อันนี้ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดูชิ้นใหญ่กันก่อนดีกว่า นี่ครับผม ข้างในนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเอาไว้ใส่การเชื่อมต่อระหว่างปลั๊กนะครับ แล้วก็จะมีลูกยางไว้กันน้ำนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับผม สิบสอง วัตต์นะครับนี่นี่นะครับ สายก็น่าจะประมาณสัก สอง เมตรได้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดู สายยาวนะครับ ไม่ต้องห่วง ตัว Imilab เนี่ยให้สายมายาวมากครับ แต่ละชิ้น น่าจะยาวมากเลยนะครับนี่ โอ้โห โอ้โห ยาวกว่าตัวที่แล้วอีกนะครับ ยาวกว่าตัวที่แล้วเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ โอเค เราม้วนๆเก็บไว้ก่อน อะไรที่เราไม่ใช้ก็เก็บเข้ากล่องไปครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ด้านในก็จะมีนี่นะครับ เป็นตัว guideline นะครับ location sticker นะครับ เป็นตัวแปะไปบนกำแพงแล้วเราก็เจาะรูตามอันนี้เลยครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งเล็งจุดเองนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นคู่มือทั่วๆไปนะครับผม ซึ่งเราไม่อ่านกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นคล้ายๆตัวเทปดำพันสายไฟนะครับผม คือเอาไว้กันตอนระหว่างจุดเชื่อมของตัวสาย ตอนเข้ากล้องนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้นะครับเป็นหัวหมุดกล้องนะครับ ที่ใส่ระหว่างแป้น แล้วก็ นี่นะครับ เป็นปุ๊กนะครับที่ไว้ยึดกับกำแพงนะครับผม หมดแล้วครับ แล้วก็มีนี่อีกอันนึง มีมาให้ด้วยครับสำหรับใส่ใจเรานะครับผม ก็คือไขควง ทีนี้อันไหนเราไม่ใช้เราก็เก็บนะครับผม โอเค ทีนี้ด้านในกล่องก็จะมาถึงตัวกล้องเราแล้ว นี่เลย นี่นะครับ ตัวกล้องของเรา คุณภาพนะครับวัสดุเนี่ยโอเคเลยเหมือนตอนที่เราซื้อกล้อง Imilab ตัวแรกมาเลยนะครับอันนี้หัวเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้หัวที่ไว้เสียบสำหรับเสียบสายแลนได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นหัวเสียบสายแลนนะครับ ถ้าใครใช้ Wi-Fi ก็ไม่ต้องเสียบนะครับตัวนี้ แล้วก็ดูข้างในกล่องอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ด้านในกล่องอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นแป้นตัวยึดของกล้องนะครับ เอาไว้ใส่หัวบอลนี่นะครับ เอาไว้ใส่กับหัวบอลอันนี้นะครับ เพื่อยึดกับกล้องนะครับ ให้มันฟรีได้นะครับ เราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็คือถอดตัวนี้ออกนะครับ หมุนตัวนี้ออกเลย แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ดึงออกเฉยๆนะครับ ไม่ต้องบิดออกนะครับ พอดีผมทำผิดนิดนึง แล้วก็เอาเนี่ยครับ อันนี้นะครับ ตัวหัวบอลเสียบเข้าไป นี่นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ เสร็จนะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่เดิม นี่นะครับ มันก็จะยังไม่อยู่นะครับ นี่เราก็สวมตัวนี้เข้าไปอีกทีนึง แล้วทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ หมุนออกนะครับผม เพื่อคลายตัวหัวบอลเนี่ยครับ อย่างนี้เลยให้มันฟรีได้นะครับ ถ้าเราได้ระดับแล้วนะครับ เราก็หมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับ ทีนี้หัวบอลเราก็จะไม่ไปไหนแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับนำตัวกล้องเราเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ นี่เลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ ที่แถมมากับตัวปุ๊กนะครับ นี่เป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับผมนำน็อตตัวเล็กๆนะครับ มาไขเลยนะครับ โอเคนะครับ ไขพอตึงมือนะครับ เราก็จะได้หน้าตารูปร่างกล้องเรามาแล้วนะครับ นี่นี่นะครับ หน้าตาของกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงมาตรฐานนะครับ ที่ใช้กันด้านหน้าเลนส์นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เมมกันเลยนะครับ เมมก็ใส่ด้านล่างนี่ครับ จะเขียนว่า reset นะครับ แล้วเราก็ใช้ไขควงนะครับ ไขออกเหมือนเดิม จะมีน็อตมาสองตัวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ จะมีที่ใส่เมมนะครับ พร้อมกับปุ่ม reset นะครับ อยู่ที่เดียวกันเลย เราก็นำเมมนะครับมาใส่ นี่นะครับ คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่เมมแล้ว แล้วเราก็อย่าเพิ่งปิดฝานะครับผม เดี๋ยวเราจะมา set up กล้องกันก่อนนะครับ เพื่อตัวกล้องเนี่ยต้องให้เรา reset นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบครับรูเล็ก เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีส้มๆขึ้นนะครับ เนี่ยกล้องก็จะ reset ตัวเองนะครับ
Please use the mobile phone to scan the Q R code on the body label to enter the configuration interface. Waiting for connection.
รอกล้องรีเซ็ตสักครู่นะครับผม นี่นะครับขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับผม เราก็ใช้แอป
Waiting for connection.
ใช้แอป Mi Home นะครับผม เราก็เข้าไปที่แอป Mi Home เลย แล้วเราก็ไปที่บวกนะครับผม แล้วก็จะไปที่กล้อง แล้วก็ไปที่เอ่อมอนะครับ แล้วก็เลือก Imilab Security กล้องเรานะครับ เราก็ทำการกดรีเซ็ตก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมรีเซ็ตไปแล้วนะครับ
Waiting for connection.
นี้เราก็เลือก Wi-Fi ต้องการ แล้วก็ใส่รหัส password เรียบร้อยนะครับผม แล้วนี้ก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์กับชงชวงชงมี Camera เอ็กซ์
Waiting for connection.
เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กลับมายังแอป Mi Home ใหม่นะครับผม นี่ครับ ช่องแมงช่องแมงช่องใหม่ช่วงใหม่ช่วงใหม่อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับผม
Please enter a four-digit password. Six, two, nine, six. Connecting.
เรียบร้อยนะครับ ฟังที่กล้องบอกนะครับผม
Please wait.
แล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อตามนะครับผม พูดเร็วนิดนึงต้องตั้งใจฟัง แล้วก็ทำการ pairing นะครับ แล้วก็รอนะครับผม
Connection to Wi-Fi completed.
นี่นะครับ กล้องได้บอกว่า connect Wi-Fi แล้ว complete แล้วนะครับผม น่าจะพร้อมใช้งานแล้วครับ
Pairing to account completed. Device online.
รอให้เต็มหลอดสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็เพิ่มได้เลยว่าเราจะเอาไว้เป็นชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตกลง แล้วก็ถัดไปนะครับผม เป็นกล้องถ่ายหน้าร้านนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็รอให้ตัวกล้องเนี่ยโหลดก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ช้านิดนึง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้กล้องก็จะขึ้นว่า Imilab Security Camera N Series นะครับ เราก็กดยอมรับไปเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งการ install before fix camera please you confirm the information ตามนั้นนะครับ แล้วก็ Wi-Fi Connect Speed Test นะครับ อัปเดตไปเลยนะครับ มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึง เราก็ทำการอัปเดตนะครับ
Please keep network connection and device in charge during software update.
สักครู่นะครับผม รอแป๊บหนึ่งทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่คุณภาพอินเทอร์เน็ตของเราเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังติดตั้งนะครับ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรากล้องตัวนี้ไปติดหน้าบ้านกันนะฮะ ใจเย็นนะครับผม เพราะทำงานผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เอายิ่งตัวขยาย Wi-Fi ด้วยก็จะช้าลงไปนิดนึง อัปเดตเฟิร์มแวร์นานมากครับผมตอนติดตั้งนะครับ กล้องทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ทำตามนะครับ กล้องตัวนี้จะไม่มีรีโมทที่จะแบบขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็reconnect นิดนึงนะครับ กล้องหลุด โอเค มาแล้วนะครับ นี่นะครับผมในกล้องนะครับก็จะประมาณนี้ รู้สึกว่าจะคุณภาพดีกว่าตัวนู้นอีกนะครับผม ความนิ่งความเสถียรนี่ครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่เป็นการเฝ้าระวังนะครับ เฝ้าระวังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเซตการเฝ้าระวังเป็นช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็การตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถหมุนกล้องไปซ้ายขวาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ การตั้งค่า Camera ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการให้ตัวกล้องเราเนี่ยเป็นตัวปล่อย Wi-Fi อีกที เราต้องสัญญาณ Connect เป็นสายแลนนะครับ เพื่อจะกระจายให้ตัวนี้กระจาย Wi-Fi ไปให้อีกตัวหนึ่งได้ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาเปิดเข้ามาเปิดตัว Image Setting นะครับ เข้ามาเปิด Dynamic Range นะครับ ถ้าเราใช้กับตรงที่แสงความต่างเยอะนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไว้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นทั่วๆไป แล้วก็นี่เราสอนเลยนะครับ วิธีการเชื่อม เอ็น เอ เอส นะครับสำหรับบ้านใครที่มี เอ็น เอ เอส นะครับ อย่างแรกก็คือไม่ยากเลยนะครับ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่นี่นะครับ จุดสามจุดนะครับ นี่ครับจิ้มเข้าไปที่จุดสามจุดนะครับ เข้าไปที่ storage setting นะครับผม แล้วเข้าไปที่ เอ็น เอ เอส storage เลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอเป็น เอ็น เอ เอส สามสองหก นะครับ พอดีผมใช้เป็น เอ็น เอ เอส สามสองหก นะครับ อันนี้เราก็ใส่อีเมลกับ password ที่เราล็อกอิน เอ็น เอ เอส ไว้นะครับ แล้วก็กด done เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์วิดีโอนะครับ ที่เราตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับกล้องเราก็จะทำการ sync ระหว่าง เอ็น เอ เอส นะครับ แล้วก็มีตัว mem ที่อยู่ในกล้องด้วยนะครับ แล้วก็ sync เข้ามาที่ เอ็น เอ เอส ด้วย เราก็จะมีที่ backup ข้อมูล สอง ที่นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะซื้อ mem เพิ่มให้กับตัวกล้อง แล้วก็ต้องการให้กล้องเนี่ยวน loop ทับไปเลยสำหรับใน mem นะครับ แต่ก็ยังมีไฟล์ที่สามารถย้อนดูได้ก็คืออยู่ใน เอ็น เอ เอส เรานะครับครับผมการใช้ เอ็น เอ เอส ก็มีเท่านี้นะครับ นี่คือ pairing กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คุณภาพโอเคเลยครับ แสงสีเรียบร้อยนะครับสำหรับการแกะกล่องแล้วก็สอนวิธีการเชื่อมต่อ แล้วก็สอนการเชื่อมกับ เอ็น เอ เอส นะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย